เธอคือเทวดาเทวดา
ลองคิดกันดูสิครับ ว่าถ้าหากเราทำให้หน้าของคนรักของเราเนี่ยขาวใสปริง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 มันจะเป็นยังไง
โอ้โห นี่นี่นี่คุณพีมานี่เกิดไม่ใช่ตุ๊กเช็ดเต่านะคิดแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย
นี่อะไรนี่เธอ อะไรครับคุณครับ นี่ผู้ชายสมัยนี้เขาหันมาดูแลตัวเองเยอะขึ้น บางคนเนี่ยเขาดูแลเยอะกว่าผู้หญิงอีก
อ๋อแล้วแล้วเราจะต้องทำยังไงบ้างอะคะคุณพีมะ
คุณพีมะคุณพีมะคุณพีมะปิ๊ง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 เสียงอ่อนเสียงหวานที่พูดเนี่ย don't care นะ
โอ๊ยพี่พลอยสายเมียวนะใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
เอาละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจนี้นะครับ ผมก็จะให้สาวๆเนี่ยได้มาดูแลผิวหน้าของหนุ่มๆกันบ้าง เพราะภารกิจนี้นั้นก็คือ การขัดหน้าและนวดหน้า
โอ๊ยจริงเหรอ โอ๊ยสำลีถนัดมากเลยนะ ทั้งขัดหน้าทั้งนวดหน้าเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
สิวค้อนไงทำไมอ่ะ
เฮ้ย แล้วจะเอามาทำไมนะสิวะค้อนน่ะ
เอ้า ก็มาเปิดกระปุกครีมไงเรา ใช้มือได้ยังไงเดี๋ยวเล็บเสียหมด ก็ตัวเองอุตส่าห์ทำให้เขาอ่ะ
บ้า
โอ้โหเอาครับเอาครับเอาครับคู่รักทุกท่านครับอย่ามาหวานนอกจอกันเลยดีกว่าเอาเป็นว่าเรามาเริ่มภารกิจในการนวดหน้าขัดหน้าให้กับคู่รักของเราด้วยความอ่อนโยนนะครับเพื่อมอบความรักและความอบอุ่นให้แก่กันและกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
มามา
เอาเลยครับเอาเลยครับจริงเหรอมาผมจะเริ่มถ่ายแล้วนะครับ
เฮ้ย สตรอเบอรี่โยเกิร์ตด้วย
บอกว่าสตรอเบอรี่อย่างเรา
อ่ะอย่าพูดว่าเราสิ
สำลี สำลีสตรอเบอรี่ที่สุด
นี่ลองดูนี่นี่นุ่มสบายหน้าไหมคะ
สำลีก่อนออกจากบ้านมาเนี่ยล้างปลาร้าจากมือหรือยังอะ
โอ้ยพี่ก็ลืมเอาหมาออกจากปากเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเบาๆหน่อยดิโม
แล้ว
ก่อนนวดหน้าต้องวอร์มหน้าก่อน สบายไหมสาธุ
โอ้โหคุณ
กวงขอประกาศท้าทายนางกระเสือ
กูขอประกาศท้าทายนางกระสือ
ถ้ามึงแน่จริง
ถ้ามึงแน่จริง
มาสูบไส้ตันได้เลย
มาสูบไส้กูได้เลย ทุยทำไมแบบนี้ล่ะเพื่อนกวง
เอ้ยก็มึงเล่นมาลอกแถลงการกวงหมดเลยมึงคิดเองไม่เป็นไงไว้งอก
กูกลัวกูกลัว
เสียครับโรตันครับรวมกันเราอยู่แยกกันอยู่เนี่ย กระสือกัดคอนะครับ
ไอ้นี่มันพูดมันถูกไว้ให้ตอนนี้เราต้องสามัคคีไว้ก่อนเรามาท้าทายกระสือออกมาก่อนดีกว่าเว้ย
ใช่เราต้องกำจัดมันออกจากซอยเทวาพิทักษ์
สามสี่พวกเราเรามาชุมนุมประชุมใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานระลึกอยู่ทุกผู้ทุกนา
เวรกรรม
ร้องเพลงเพราะจังเลยเฮีย
มากเลย
อันความกลม
เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี
สามัคคีกันตายใช่ไหม
โอ้ยอยากเข้ามานะถ้าเข้ามาในกวงโดดกัดคอด้วยอย่าบอกให้
ฉันไม่กลัว ฉันมีหัวกับไส้ไม่มีคอ พวกแกละตาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ห้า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  วันนี้แกตายแน่นางกระสือ
พี่ก็หัง
โอ้ยโอ้ยคุณ
เดี๋ยว
เคยนวดหน้าไม่ได้เอาขาหน้าตบหน้าผมแบบนี้
ดอนนะ คนอุตส่าห์ตั้งใจนวดหน้าให้แล้วทำมาเป็นเน็ตแบบเนี้ย
พี่สายพี่สายพี่พลอยใส่ไปรีสีดวงเหรอคะถึงต้องเหน็บอ่ะ
คุณบริษัทครับ ถ้าคู่ที่มีอยู่มันไม่ใช่เนี่ย ผมเนี่ยนะครับ อยู่เคียงข้างคุณเสมอครับ
Stop ไปกิจกรรมต่อไปเลยดีกว่า คุณพีมะ
อ่ะก็ได้ครับ ภารกิจต่อไปของเรานะครับ หลังจากนวดหน้าขัดหน้ากันมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมานวดตัวกันบ้าง เพื่อผ่อนคลายความเครียดความเมื่อยล้านะครับโอเค
น่าสนใจจังเลยอ่ะ
ทำไมไม่เริ่มเลยอ่ะ
ชอบเลยครับชอบครับ
นวดทำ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 อะไรเขาอ่ะ
นวดเพื่อเป็นการผ่อนคลายไงครับคุณพีมา
โอ้ยไม่ใช่นวดเขา
เด้งเชือกหนึ่งที
พอได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับคุณพลอยใสที่ช่วยผม
ลองท่าเฟกก็ฝนเล็กแล้วได้ดิโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดสำลีว่าพอได้แล้วมั้งคุณพีมาเขาเจ็บอ่ะ
ขอบคุณครับน้องสำลี
โอ้ยหยุดเลยสำลีว่าเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่มวยปล้ำดีกว่าค่ะ
ครับดีครับน้องสำลีครับ
แต่ว่า ถ้ายังไม่พอใจเอาให้จบก็ได้นะคะ
ไม่เอาแล้ว ต้องแตะมือ
นับหนึ่ง
สองสาม
กลัวกระหังอ่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องเจอกระหังกระตุ้นกระสือกันหน่อยเป็นไร
หัวจับมือ เจ๊เจ๊เจ๊เข้ามาคุณที
เดี๋ยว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 ทำไมกระสือมีขา
มีแขนด้วยนุ่นไง เฮ้ย มันไม่ได้มีแค่หัวกับไส้นี่หว่า แสดงว่า กระสือปลอม
ตายตายทำไมเล่นอย่างนี้กันน่ะ ไม่เข้าใจเหรอ นี่เพื่อนฝูงกันทั้งนั้นน่ะทำเงี้ยเขาก็กลัวขี้หดตดหายหมดอ่ะเข้าใจป่ะ
เทวดาก็กลัว
นี่ไม่ต้องเถียงอะไรเลยนะจะบอกให้ฟัง ถ้าเกิดอยากแกล้งกันนี่นะ นี่มันแซดมากเข้าใจว่าอยากแกล้งกันมากลบเครื่องสำอางออกหน้าก็น่ากลัวพอแล้วนี่เพชรพูดแค่นี้แหละไปแล้วนะ
หุบปากเลยแกละตัวดี
เอา ไอ้เพชร
แย่จ้ะ
อ๋อ อ๋อ อ่ะนี่คู่รักทุกท่านครับฟังทางนี้สักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากบอบช้ำมามากมาย <coughs> ภารกิจต่อไปนะครับ เราจะมาทำน้ำผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพที่ดีของผู้รักกันโอเค
ได้สองสาม
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เฮ้ยเป็นไรคะ
ชนขอบโต๊ะ
นี่เจ็บไหม
เจ็บหน้าจุกเลย
อะไร
เรา
ไม่ดี
นี่คู่ของน้องสำลีเนี่ย ช่างน่ารักกุ๊กกิ๊กปัญญาอ่อนพอๆกันเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณพีมะรู้ไหมคะมะเขือเทศเนี่ยช่วยสมังนะ
เดี๋ยวจิ้มตาแตก
เว้ย
นี่คุณ คุณไม่คิดจะพูดกันอะไรกับผมบ้างสักนิดนึงเลยเหรอ
ไม่รู้จะคุยอะไร
ใช่สิ ไม่รู้จะคุยอะไร ใช่สิ เดี๋ยวนี้อยากให้ผมอยู่เงียบๆใช่สิผมมันเฮ้ยอุ้ย
ไม่หยุดใช่ไหม
ก็คุณเริ่มก่อนทำไมอ่ะนี่
เครียดเหรอ
ก็ผมไม่ตั้งใจอันนั้น
แล้วนายจะต่อทำ
เฮ้ย
ไม
เฮ้ย ผมไม่ผิด เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอา ปาผมทำไมเนี่ยฮะ ฮะนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้เอา
พอเถอะ
อืมแต่ก็ยอมยอมพอไหลไปเถอะเดี๋ยวเรื่องไม่จบนะ
นายอยู่ไปเลยดีกว่ามาห้ามฉันทำไมอ่ะฉันไม่ผิดนี่เขาผิดอ่ะ
อ่าอ่าพี่พลอยสายยอมยอมเขาไปเถอะนะไม่เอาอ่ะ
เนี่ยโทษคนอื่นตลอดเลยนะโทษคนอื่นตลอดเลย
ไม่โดนเฮ้ยจริงจริงตาผมไม่โดนเลย
เนี่ยนะพี่โมจัดหนักเลย
เอาเลยเต็มที่
ไม่โดน ไม่โดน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 เออเยอะเยอะไม่โดน ไม่โดน
เธอคือเทวดาเทวดา